ສະບາຍດີ LT Vision สงครามลับในอดีตคนลาวกับระเบิดบ่ทันแตก วันที่ 4 เมษายนของทุกปีครับเป็นวันให้ความรู้เกี่ยวกับระเบิดบ่ทันแตก โดยข้อมูลจากคณะกรรมการคุ้มครองแห่งชาติเพื่อแก้ไขปัญหาระเบิดบ่ทันแตกที่ตกค้างอยู่ในสปป.ลาวปี 2564 โดยสปป.ลาวเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบจากระเบิดบ่ทันแตกหนักหน่วงมากที่สุดในโลกตลอด 9 ปีตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1964 ถึง 1973 ของการทิ้งระเบิดมีเครื่องบินมากกว่า 580,000 เที่ยว บรรทุกระเบิดมาทิ้งลงบนแผ่นดินลาวซึ่งมีประมาณ 3 ล้านตันในนั้นมีระเบิดลูกหว่านประมาณ 270 ล้านลูก นักวิชาการด้านระเบิดคาดคะเนครับว่า 30% ของระเบิดดังกล่าวยังบ่ทันแตกซึ่งก็หมายความว่าภายหลังสงครามสิ้นสุดยังมีระเบิดลูกหว่านประมาณ 80 ล้านลูกและระเบิดใหญ่อีกหลายล้านลูกยังบ่ทันแตกที่ตกค้างในลาว และพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี